สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันศุกร์ทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ในเรื่องการเงินขึ้นไพ่จักรพรรดิเป็นไพ่ของคนที่หาเงินเก่ง แต่ก็มีภาระเยอะ ภาระรับผิดชอบเกี่ยวกับบุตรบริวาร แต่ถึงจะมีภาระรอบตัว แต่คุณก็มีเงินค่ะ มีเงินใช้จ่ายไม่ขัดสนนะคะ เป็นไพ่แห่งอำนาจบารมีด้วย อาจจะเป็นไปได้ที่คุณอาจจะได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมไปถึงการมีอำนาจในการควบคุมการใช้จ่ายต่างๆภายในบ้านค่ะ เรื่องการงานคือไพ่เด็กถือดาบ คือการเริ่มต้นใหม่ที่ท้าทาย คุณจะมีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถและพัฒนาตนเองค่ะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ อุปสรรคต่างๆด้วย อาจจะมีคนมาสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้ อย่าตัดสินใจหรือว่าทำอะไรด้วยความใจร้อนนะคะ ช่วงนี้ต้องใช้ความอดทน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ขึ้นสองถ้วย สุขภาพยังคงแข็งแรง ถ้าหากเจ็บป่วยอยู่ก็จะมีคนคอยดูแลใกล้ชิด หายวันหายคืนค่ะ เรื่องของความรักขึ้นสามดาบ คนโสดยังไม่สมหวังกับความรักในช่วงนี้ค่ะ ต้องหยุดพักใจก่อนนะคะ คนมีคู่ถ้าไม่ใช่ปัญหาสุขภาพของคู่ครองคนรัก ก็ให้ระวังปัญหาความขัดแย้ง ปากเสียง การปะทะคารม หงุดหงิดใส่กันนะคะ ความสัมพันธ์มีปัญหาอยู่ ต้องพยายามใจเย็นๆ และสื่อสารกันด้วยเหตุผล แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ